มันเป็นภาษาเกาหลี เดี๋ยวเปิดให้ดู อุ้ยมีตรงทางคอเท้าเนี่ยเป็นไหมไม่ยอมบอกว่าคืออะไรนะมันเป็นสีแน่นจังวะข้างในเป็นซิปโลวาที่แน่นมากประมาณว่า
สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับตาล Hattha Channel นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็คือ อี พี ที่ยี่สิบเก้าจ้าพี่น้อง มามื้อนี้ตาลสิพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้ตาลสั่งเป็นเส้นวุ้นเส้นพี่น้องซื้อมาค่ะ สั่งเพิ่นว่าเอาพิเศษเลือด มีเลือด มีตีนไก่ มีเนื้อไก่ มีคอไก่จ้ะ แล้วก็เพิ่นให้ไข่ไก่มานำมื้อนี้ สี่สิบห้าบาทพี่น้อง เบิ่ง นี่ตันแบ่งออกเด้ ตัน ตันย้านตันกินบ่หมด ส่ำได้สองถ้วยเลยพี่น้อง นี่จ้ะ แล้วก็ผักกะผักแกล้มเขาเพิ่นให้หยิบเองจ้ะ มีอั่นมะระแนวขาดบ่ได้ แล้วก็หอมเปรย์จ้ะ หรือผักชีใบเลื่อยนะคะ หอมเปรย์ แล้วก็ผักกาดหอมพี่น้อง แนวบ่มีคือพริกขั่วค่ะ มื้อนี้ร้านเพิ่นบ่มีพริกขั่ว แต่ว่าผักเพิ่นก็มีให้หยิบเดะ มีโหระพา มีถั่วงอก แต่ว่าตันบ่กินตันก็เลยบ่หยิบมาจ้ะ มาพี่น้อง อันนี้ตันปรุงมาแล้วค่ะ รสชาติเดิม เปรี้ยว หวานอมเปรี้ยว เผ็ดนิดนึง ขาดน้ำส้มไปนิดนึง ลงมือเลยค่ะพี่น้อง ให้หลายมาก ทั้ง ทั้งให้หลาย ทั้งอั่น ทั้งแซ่บ สำหรับใครอยากมากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพี่น้อง ร้านไอ้ตรงข้ามโรงแรมคิงปาร์คนะคะ ซอยศรีนครินทร์สี่สิบ มากันได้ บ่ผิดหวังค่ะ อื้อหือ ให้หลายมาก สี่สิบห้าบาท เอ้ย เลือดไก่จ้ะ อันนั้น ที่แรกอยู่ในถุงก็บ่หลายเด้พี่น้อง พอเทออก หึ คือหลายแท้ จนต้องไปเอาถ้วยมาแบ่ง แบ่งออกแต่เส้นพี่น้อง น้ำบ่ได้หลาย อืม แซ่บอ่ะ อันนี้ตีนไก่จ้ะพี่น้อง เปื่อยแห้งตีนไก่ แบบบ่ต้องใช้มือเลยจ้ะ เนื้อไก่จ้ะ ไก่เพิ่นคือจั่งเฮ็ดจากไก่บ้านเนี่ยพี่น้อง มันสิเหนียวเหนียวเนี่ย กินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บกันว่า ถ้าเป็นเนื้อแบบคือไก่บ้านน่ะ เหนียวเหนียว หนังสิเหนียวเหนียว หั่นเส้นน้อยน้อย อร่อยมาก เน้นมะระเยอะๆ ช้อนซดบ่ต้องตกใจเด้อพี่น้อง มันยังสะใจ หัวไชเท้าจ้ะพี่น้อง อืมอันนี้คอไก่พี่น้อง เปื่อยจนยุ่ยเลยจ้ะ ดีมาก ไปเลยค่ะ มื้อวานไปเบิ่งพลุอยู่งานสวนหลวง งามงามพี่น้อง เพิ่งเคยเบิ่งพลุของจริง เคยเบิ่งแต่อยู่ระเบียงตอนเป็นเด็กน้อย พอไปเบิ่งแบบใกล้ใกล้ของจริงแบบ อื้อหือ สวยมากเลยจ้ะ ติดใจเลย ผู้ใดยังบ่เบิ่งคลิป อั่น ตอนไปเที่ยวสวนหลวงพาเบิ่งดอกไม้เบิ่งพลุ ไปเบิ่งได้เด้อพี่น้อง ตาลลงคลิปแล้ว แล้วก็สิมีคลิปแยกถ่ายแค่พลุอย่างเดียว บ่ บ่ผ่านการตัดต่อพี่น้อง เจ็ดนาทีจ้ะ ประมาณเจ็ดนาที เป็นการจุดพลุแบบต่อเนื่องแบบบ่ตัดต่อเลยค่ะ คือถ่ายรวดเดียวแล้วก็เอาลงเลย สวยจ้ะ เบิ่งในกล้องก็ยังสวยพี่น้อง ของจริงเนี่ยคูณ คูณสิบไปเลย คูณร้อยไปเลย สวยมาก เลือดเน้นๆ คนก็หลายหลายเด้อพี่น้อง จนลวงว่า เพราะว่ามันเป็นมื้อสุดท้าย ตรงกับวันหยุดพร้อมจ้ะ วันรัฐธรรมนูญวันที่สิบ อันนี้ตับจ้ะพี่น้อง ตับไก่ มีฮอดตับ มีฮอดไข่ เลือดพี่น้องก้อนใหญ่มากจ้ะ เลือดไก่ แต่มักกินเลือดไก่ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ก็เลยต้องสั่งเพิ่นเลือดไก่ เอาพิเศษ แซ่บจ้ะพี่น้อง ลงตัวมาก ขาดแต่บักพริกค่ะ พริกขั่ว อืม ขอโทษค่ะ ค่ะแต่พริกไอ้พริกหน่วยล่ะบักพริกหน่วยขั่ว แซ่บพี่น้อง แต่ก็ดีกันบ่กินบักพริกมันยังสิบ่เผ็ดแรงพี่น้อง เดี๋ยวไห้อีก <laughs> เบิ่งพี่น้อง เบิ่งความเปื่อยของตีนไก่เพิ่น อื้อ ละลายในปาก แซ่บ เน้นมะระเยอะๆนะ หัวไชเท้าจ้ะ ไข่แดงค่ะพี่น้อง วุ้นเส้นต้องกินกับไอ้นี่แหละมาม่าไอ้ ก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องกินเป็นวุ้นเส้นพี่น้อง เข้ากัน ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องกินเส้นเล็ก สำหรับความความชอบตาลเด้อ ก๋วยเตี๋ยวไก่เป็นวุ้นเส้นน่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงต้องบะหมี่เป็นบะหมี่แห้งอะไรอย่างเงี้ย แซ่บ ลองเบิ่งตอนเลือดเพิ่น สะใจครับ ถูกใจ คนมักกินเลือดแรงพี่น้อง แบบก้อนโตโตจั่งซี้ เคี้ยวแบบเต็มปากสะใจ ตาลเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยวจับกัง เพราะเลาให้หลายแรง บ่พิเศษก็หลายพี่น้อง ไปกินอยู่ร้านนั้นต้องสั่งธรรมดา บ่ซั้นกินบ่หมดค่ะ มาพูนถ้วย <laughs> ก็เลยเอิ้นกับหมู่ว่าก๋วยเตี๋ยวจับกัง ไปกินเทื่อแรกคือ พี่เขาเห็นเราหน้าตาเหมือนคนหิวปะวะ เขาเลยให้เยอะ พอไปเรื่อยๆหรือว่าให้แฟนซื้อมาให้สิก็ได้หลายคือเก่าพี่น้อง แต่พออั่นเพิ่นขายดี ลูกค้านี่เต็มร้านตลอด ให้หลายแล้วก็แซ่บ ราคาถูก ลูกค้านี่มีมาเรื่อยๆ เต็มร้าน หัวไชเท้า มาแล้วพี่น้อง ไอ้ถ้วยที่แบ่งไว้ มันบ่มีน้ำซุปตาลก็สิเอาอั่นน้ำเปล่าแล้วก็ใส่รสดีใส่หยังแหละ ปรุงเพิ่ม เอาไว้กินอีกมื้อหนึ่ง เวฟเข้าเวฟเอา เข้าไมโครเวฟ เบิ่งพี่น้องตอนเลือด อ่ะ ขอเลือดก่อน ถ้าบ่แบ่งออกคือจะกินบ่หมด ซ้ำซื้อสองถ้วยนะ อิ่มค่ะ อร่อยมาก ให้กินอยู่ร้านแห่งแซ่บพี่น้อง แต่ตาลเห็นร้านเพิ่นคนหลายตาลเลยบ่ถ่าย แบบทั้งมันเสียงดังแล้วก็โต๊ะมันแบบติดติดกันย้านเราไปเสียงดังใส่เพิ่น ต้องไปดึกดึกเที่ยงคืนตีหนึ่งจ้ะยังสิพอถ่ายได้จ้ะ เพราะว่าเพิ่นเปิดถึงดึกเลย เปิดหกโมงแลงฮอดประมาณตีสองค่ะ ผู้ใดที่สนใจหรือว่าอยู่ใกล้ศรีนครินทร์สี่สิบสามารถมากินได้นะพี่น้อง อร่อย ตาลแนะนำจ้ะ แซ่บมากพี่น้อง <laughs> ค่ะ สำหรับมื้อนี้ตาลก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะคะพี่น้องสำหรับไผที่เข้ามาเบิ่งตาลฮอดถึงตรงนี้ตาลก็ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้ายังบ่กดติดตามตาลฝากกดติดตามนำแหน่เด้อค่ะเดี๋ยวตาลสิพาเที่ยวพากินค่ะสำหรับมื้อนี้ตาลต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ